นี่รอยอะไรเนี่ย ทำไมเช็ดไม่ออกเลย พวกคุณคะ ใครทำสีทาเล็บเลอะหรือเปล่าคะ ฉันมาเช็ดทำความสะอาดแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย ทำยังไงดีนะ
น้องคะ เช็ดแบบนั้นมันไม่ออกหรอกค่ะ
แล้วหนูจะทำยังไงดีคะ วันนี้ผู้จัดการจะมาตรวจ ถ้าเขาเห็นว่าพื้นเปื้อนแบบนี้ หนูโดนไล่ออกแน่เลย
เออน้องมีน้ำยาล้างเล็บไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้ว น้ำยาล้างห้องน้ำล่ะคะ
มีค่ะ นี่ได้ไหมคะ แต่ว่า แค่น้ำยาล้างห้องน้ำนี่จะล้างออกเหรอคะ
เออ <laughs> เดี๋ยวฉันทำให้ดู เรียบร้อยแล้วค่ะ
ออกจริงๆด้วย คุณป้านี่เก่งจังเลยนะคะ
เมื่อตอนที่ลูกฉันเด็กๆน่ะเขาซนมากฉันก็เลยต้องคอยทำความสะอาดจากรอยเปื้อนที่เขาทำน่ะ
ถ้าหนูไม่ได้คุณป้าช่วยนี้ต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ว่าแต่ว่า คุณป้ายังไม่เข้าไปสัมภาษณ์อีกเหรอคะ
เออ คือฉันไม่ได้เรียนจบสูงๆอีกอย่างฉันก็แก่แล้วด้วย แฟ้มประวัติของฉันน่ะก็คงจะอยู่ท้าย
งั้นหนูขอให้โชคดีกับการสัมภาษณ์นะคะ หนูขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ๆไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้ะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง
นี่แก ฉันว่าป้าคนนั้นน่ะต้องมาสมัครงานเป็นแม่บ้านแน่เลย ถึงได้โชว์ความสามารถพิเศษ
นั่นน่ะสิ
ป้าคะ วันนี้เขารับสมัครพนักงานออฟฟิศค่ะ ไม่ใช่แม่บ้าน
คิวต่อไปคุณปายครับ
สู้ ขอให้โชคดีกับงานแม่บ้านนะคะป้า
คุณป้าคะ นี่ยังไม่ถึงคิวเหรอคะ ทำไมถึงยังนั่งอยู่ที่เดิม
อ๋อ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่เห็นมีใครเรียกป้าเลย
แต่ว่าคนที่มาสัมภาษณ์วันนี้เขากลับไปหมดแล้วนะคะ ทำไมป้าถึงยังนั่งรออยู่
คนแก่ๆแบบป้า ได้มาสัมภาษณ์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
คุณแอนครับ
คะ ถึงคิวฉันแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เอกสารของฉัน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีวันนี้มีคนมาสมัครงานเยอะมาก จึงทำให้สัมภาษณ์คุณไม่ทัน ผู้จัดการที่สัมภาษณ์งานได้เลิกงานกลับไปแล้วครับ พรุ่งนี้เราจะนัดคุณสัมภาษณ์ใหม่ แปดโมงเช้านะครับ
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาใหม่นะคะ
แม่ครับ แม่เป็นอะไรครับ นี่ เขาไม่รับแม่เขาทำไงแล้วเหรอครับ
เปล่าจ้ะลูก พรุ่งนี้เขานัดแม่ไปสัมภาษณ์อีกรอบนึง แต่ แม่ว่า แม่จะไม่ไปแล้วล่ะ เพราะว่าคนที่มาสมัครอ่ะ มีแต่เด็กจบใหม่ และคุณสมบัติพร้อมมากกว่าแม่อีก แม่จะลองไปสัมภาษณ์ที่อื่นดูอะจ้ะ
แม่ครับ แม่อย่าเพิ่งท้อนะครับ พรุ่งนี้ แม่ลองไปสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง ผมจะคอยให้กำลังใจแม่นะครับ
ก็ได้จ้ะ
ผมรักแม่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทของเรานะคะ
เออ คุณคือ
ฉันคือประธานของบริษัทนี้ค่ะ
คุณคือแม่บ้านเมื่อวานใช่ไหมคะ แล้ว ทำไมรับฉันเข้าทำงานล่ะคะ ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยค่ะ
ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อวานทำให้ฉันได้รู้แล้วว่า คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีช่วยเหลือผู้อื่น บริษัทของฉันต้องการพนักงานที่มีจิตใจดีแบบคุณค่ะ เพราะคนแบบคุณจะทำให้บริษัทของฉันเติบโตและไปได้ไกล ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทของฉันนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฉัน